หนูรู้สึกว่าการได้ส่งต่อรอยยิ้มหรือการที่ทำให้คนรอบข้างมีความสุขค่ะมันช่วยทำให้เราหายเครียดได้เพราะหนูรู้สึกว่าในทุกวันนี้อะค่ะทุกคนก็แน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องที่สบายใจแล้วก็ไม่สบายใจอยู่ในทุกๆวันแน่นอนและหนูก็รู้สึกว่าถ้าหนูได้ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้ยิ้มหรือเขามีความสุขก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าในหนึ่งวันน่ะเราเจอเรื่องหลายอย่างมากอย่างแบบลองคิดสภาพว่าถ้าเราไปทำงานเหนื่อยๆเราก็คงอยากเห็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขถูกไหมคะแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูได้เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มที่เขาได้เห็นแล้วเขาว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเฮ้ยคนนี้ยิ้มสดใสจังหรือว่าคนรอบข้างอะค่ะแบบสวัสดีวันนี้เป็นไงบ้างด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่ด้วยรอยยิ้มอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าแน่นอนว่าเขาก็จะต้องหายเครียดจากสิ่งที่เขาเจอมาทั้งวันแน่นอนน่าจะเพราะว่าเป็นตัวเองของหนูด้วยค่ะเป็นตัวของตัวเองค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้คนรอบข้างมีความสุขอะค่ะเวลาแบบเห็นหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยิ้มของเธอเหมือนแดดส่อง รอยยิ้มสดใสจนทุกคนต้องมอง น้องไข่มุกคนนี้น่ารักจริง ยิ้มเก่งแสนใจดีมีพลังเพิ่มสิ่ง